วันที่ เจ็ด สิงหาคมนายแพทย์พีระยุทธ สานุกูลผู้อำนวยการสำนักอนามัยการเจริญพันธุ์ กรมอนามัยกล่าวว่าจากกรณีการนำเสนอข่าวพบวัยรุ่นหญิงที่ขายบริการทางเพศในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีติดเชื้อโควิด สิบเก้า จนต้องเตือนให้ผู้ที่ซื้อบริการดังกล่าวต้องตรวจหาเชื้อเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้นการมีเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะกับคนแปลกหน้าหรือการจัดกลุ่มสังสรรค์ปาร์ตี้ในช่วงที่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อาจจะเป็นการกระทำความผิดหรือฝ่าฝืนข้อกำหนดตามมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พอศอสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่ สามสิบ ที่นับเป็นความเสี่ยงที่อาจทำให้เกิดคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นได้ จนนำไปสู่การติดเชื้อไปยังคนในครอบครัวและชุมชน โดยก่อนตัดสินใจมีเพศสัมพันธ์ควรคำนึงถึงความปลอดภัย และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นทั้งต่อตนเองและผู้อื่นในสังคมเป็นสำคัญ เพราะหากประเมินตนเองแล้วพบว่ามีความเสี่ยงสูง มีผลตรวจยืนยันพบเชื้อโควิด สิบเก้า หรืออยู่ระหว่างรอผลตรวจยืนยัน แนะนำให้งดการมีเพศสัมพันธ์เพื่อลดการแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นและให้หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้า อันจะช่วยลดความเสี่ยงในการรับเชื้อจากคนที่ไม่รู้จักด้วยเช่นกันนายแพทย์พีระยุทธกล่าวต่อไปว่าสำหรับกลุ่มที่มีความเสี่ยงควรงดมีเพศสัมพันธ์ แต่สำหรับคู่รักหรือสามีภรรยาหากมีเพศสัมพันธ์ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า สามารถปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข ดังนี้ หนึ่ง ล้างมืออาบน้ำทำความสะอาดร่างกายด้วยสบู่ ทั้งก่อนและหลังการมีเพศสัมพันธ์ สอง งดการจูบปากหรือแลกน้ำลายเนื่องจากมีการพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ปนเปื้อนในน้ำลาย สาม งดการทำออรัลเซ็กซ์หรือมีเพศสัมพันธ์ทางทวารหนัก เนื่องจากมีการพบเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ปนเปื้อนในอุจจาระ สี่ ใช้ถุงยางอนามัยแผ่นยางอนามัย เดนทัลดำ ถุงมือยังช่วยลดการสัมผัสกับน้ำลายหรือสารคัดหลั่งอื่นๆ ห้า สวมหน้ากากผ้าทับหน้ากากอนามัยปิดจมูกและปากระหว่างมีเพศสัมพันธ์ ป้องกันการแพร่กระจายเชื้อผ่านการหายใจหอบหนัก